ในปัจจุบัน การเลี้ยงปลาเชิงพาณิชย์ เป็นอาชีพที่ได้รับความนิยมมากขึ้น ทำให้การเพาะพันธุ์ปลาเพื่อจำหน่ายลูกปลาได้รับความนิยมมากขึ้นเช่นกัน ซึ่งในการเพาะพันธุ์ปลานั้น มีทั้งการเพาะพันธุ์ปลาที่ปล่อยพ่อแม่พันธุ์ผสมพันธุ์กันเองตามธรรมชาติ และการผสมเทียม ที่ทำการรีดไข่ของแม่ปลา และน้ำเชื้ออสุจิของพ่อปลาออกมาผสมกันภายนอก แล้วนำไข่ปลาที่ผสมแล้วไปฟักในบ่อฟักไข่ จนได้ลูกปลาวัยอ่อนที่จะนำไปอนุบาลเพื่อจำหน่ายต่อไป อย่างไรก็ตาม สิ่งที่มักเกิดอยู่เสมอในการเพาะพันธุ์ปลาก็คือการเกิดโรค ที่มักก่อให้เกิดความเสียหายต่ออุตสาหกรรมการเพาะพันธุ์ปลาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในระยะไข่และลูกปลาวัยอ่อน โดยในไข่ปลาที่นำมาฟักอาจมีทั้งไข่ดีและไข่เสีย โดยไข่ดีที่จะพัฒนาไปเป็นตัวอ่อนจะมีลักษณะใส ส่วนไข่เสียจะมีสีขาวขุ่น ซึ่งเป็นไข่ที่ไม่ได้รับการผสมและไข่ติดเชื้อโรค ที่อาจจะพบได้ทั้งเชื้อโรคเจริญภายนอก และเชื้อที่เข้าไปเจริญภายในไข่ แล้วทำลายตัวอ่อนของลูกปลา ส่วนลูกปลาที่ฟักเป็นตัวในระยะแรกจะมีถุงไข่แดงที่เป็นแหล่งพลังงานของลูกปลา ระยะนี้ลูกปลาจะบอบบางและอ่อนแอ หากการจัดการด้านอาหาร คุณภาพน้ำและเชื้อโรคไม่ดีพอ ลูกปลามักจะเกิดโรคที่มีทั้งการติดเชื้อภายในและการติดเชื้อภายนอก หากอาการติดเชื้อรุนแรงก็จะทำให้ลูกปลาตายได้ในที่สุด